อยู่นี่เจ้าของก็ได้ยายมันก็อยู่ดอกค่ะซื้อเอาโลด
สวัสดีจ้า
จะไปขายให้ได้อยู่เออเพิ่นบ่ทันได้มาจักคน
เอายายโชว์ดู มีได้อะไรมั่ง
ได้หยังอ่ะ
เอาอะไรหยังจังใดนี่ค่ะ หมากแล้วก็จังคูนเนาะ แก่นคูน อันนี้คืออาหารโปรดของคุณยาย อาหารโปรดของคุณยาย ของหวาน แล้วเราจะไปหม้องอื่นนะ
ตอนแม่เนี่ย
เอายาย ได้หมากได้พูดแล้วจ้ะ ตลาดสด โอ้แดดเด้อ แดดไหมตลาดนี้มาซื้อ
กำลังสิย่างไปหา
ตลาดนี้ได้แตะปูแต่นำปนี้เขาไปตลาดนึงบ่
จ้าไปซื้อของอ่ะบอกกันคันซื้อของไปเขาโลตัส ซื้อของใส่บ่
เสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าของใส่
ซุ่มเสื้อผ้าเดี๋ยวแม่ต้อยสิพาไปเบิ่งร้านว่าซั่น
จ้ะแม่ต้อยสิไปอย่างอื่นมาล่ะ
บ่ค่ะ
โอเคจ้ะ ไปกดเงินก่อนอันดับแรก
จ้า
มาซื้อส่งในจ้ะส่งในหัวยืด ส่งในอันใส่ส่งในเปลือง ได้ผู้ได้หมากคุณยายถูกใจสิ่งนี้ ได้หยังยาย หนัง งัวเอ้ยหนังอันหยังนี่หนังงัวบ่ มัดเท่าเลยแม่50จ้ะ โอ้แกงอันขี้เหล็กนะ แกงขี้เหล็กอาหารโปรดของผู้ใหญ่บ้าน Ffinland นะคะ มันมักหลายก็สิไล่อยู่เบิดมื้อนั่นล่ะ เอาก็ไล่แล้วเนาะไล่ให้ผู้เจ้าหาย
อัน ย่างเข้าไปตลาดว่าหันไปซื้อของแล้วแม่ค้าพัก
พอดีได้ไปกดเงินนำหนาลืมแหม
แม่ค้าพักว่าแม่ผู้ใหญ่บ้าน Ffinland มาตัวนี้ เขาเจ้าเห็นนะเขาเจ้าเห็นแม่นงย่างเข้าไปในตลาดเขาเจ้าจื้อได้
เขาก็เบิ่ง หนูปิดหน้าปิดตาได้หนูอยากอายคน
เพราะเขาเจ้าก็จื้อได้อยู่
หนูอยากอายไหม เขาเบิ่ง
แฟนคลับ FC นะ แม่ผู้ใหญ่บ้าน Ffinland ตัวนั้นน่ะเขาเจ้าตัว
ดีอยู่มีแมสบ่แบบว่าอยากอายเขาเจ้าเนี่ยเว้าในโทรศัพท์ก็จริงอยู่แต่เวลาน่ะเป็นอยากอายเขาอยากอายเด้อเขาอยากคนทักแหมอยากอายเขาแหม แต่ไม่อยากเขาตกใจนะตัวจริงอะน่ากลัวมากจังซี่นะ
บ่เขาเจ้าว่าเอ้าว่าซั่นอันเราผู้งามก็อยู่ในโทรศัพท์อยู่เด้บัดพะนะ
มันน่ะเขาบอกให้แม่ต้อยเว้าเอง
อ๋อเขาเจ้าเว้าเองค่ะ
นะ
แม่ค้าผู้ซื้อผักนำกันประจำเราว่าเอาเราผู้งามก็ในโทรศัพท์ตัวว่าซั่นเขาเจ้าว่านะเขาเจ้าเบิ่งอันแต่อยู่ใน
เอากลับไปซื้อผักเราอีกนะเป็นหยัง
ซื้อเราประจำยอดร้าน จอดร้านหม้องถ่ายรูป
โอ้ย ATM ค่ะ
โอ้ย ลืม
ยืมเงินก่อนแหน่ ไผไปก่อนแหน่ เดี๋ยวค่อยไปกด
ไปกดเงินก่อนซั่น
ไปกดเงินก่อน ขอตัวนะครับ <laughs> บ่มีเงิน สิไปตลาด แม่ก็ลืมข้าว
ข้อยลืมบอก
เขาไปเอา ไปกดเงินก่อนเด้อ
กดเงิน นี่มาเบิ่งหาร้าน